ท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการวิถีชาวบ้านและผมเฮียเบี้ยวจะพาท่านมาเยี่ยมชมวัดสระกำแพงใหญ่ที่อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษแห่งนี้ เดี๋ยวเราจะพาท่านไปชมรายละเอียดข้างในครับ ตามผมมาครับ ไปครับ
อย่ากังวลหรือลวนเลลูกมาทาน
เฮียเบี้ยวพาท่านมา ที่จุดไคลแม็กซ์ของวันนี้เลยครับนี่คือ
ทานห้าบาทสิบบาทประกาศกล้อง ญาติพี่น้องใจรักสมัครสมาน
วัดสระกำแพงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษตรงนี้ก็คือ
หยอดลง หยอดเงินลงที่ตู้บริการ
เขาเรียกว่าสระกำแพงเนาะ ข้างในเป็นพระปราง
ผมจะอ่านประกาศ
รอบๆข้างก็เป็น
ให้ท่านทีไทย
กำแพงล้อมรอบแต่เขาทำไม่รอบหรอก
เชิญทำบุญทำทานการเสียบ้างเป็นตัวอย่างที่ดีที่สบาย
เออ ตามสภาพที่เห็น ก็เป็น ปลูกสร้าง
อย่าละเลยของมีค่าเอามาทานเออ
ของ ของโบราณอ่ะนะ
ขอเรียนเชิญเด้อพี่น้อง
เชิญเข้ามาดูรายละเอียดข้างในเนาะ ตรงนี้ตามผมมาครับ
อ่ามาถึงแล้วพระท่านกราบหลวงปู่ขอเรียนเชิญด้านในเลยนะ
เป็นศิลปะของขอมโบราณนะครับ
หลังจากทำบุญ
สวยงามมาก
พี่น้องเดินทางมาแล้วกำลังออกก็ขอเรียนเชิญในเขาไปร่วมทำบุญที่ศาลาการเรียนจุดแรกเนาะบูชาเทพละหลวงพ่อพระมหาไมยมุนีองค์ใหญ่ที่ศาลาหลังจากนั้นก็ร่วมทำบุญตักบาตรพระพุทธเจ้าร้อยพระองค์
อายุ น่าจะ อยู่ โน่นละเกือบพันปีนั่นแหละ อันนี้คือหินศิลาแลง ครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูใกล้ๆเนาะ
บางท่านก็สำเร็จนะบุญวาสนาของเราเขาจะได้มีผ้าสบายมีอะไรอะไรมาตรงนี้
อืมครับ
บางท่านก็มีแป้งมีเครื่องแป้งมีกระจกเงานะ ครับมาขอพรเพื่อจะได้มีความศักดิ์สิทธิ์
ส่วน
ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตรงนี้ก็ดูองค์ศิวรียืนบนเต่ามังกร
ครับ
นะ
เออคุณ
ผู้ที่มี
คุณตาครับ
ความรู้ความสลาดเฉลียวหลวงพ่อ
คุณตาครับเออผมขอรายละเอียดของพระพระปรางปราสาทหนึ่งมันมีกี่หลังครับ
ศิวรี ปราสาทก็จะมีห้าหลัง
ห้าหลังหลักๆนะห้าหลัง
ห้าหลังครับนะ
อันนี้เขาสร้างยังไม่เสร็จจริงๆ
ก็แต่ก่อนนะจะสำเร็จไม่สำเร็จก็อาจจะเหลือน้อยนะเพราะว่านะ มันก็จะ ทีนี้มันจะเก่ามันจะจะเป็นหินชำรุดทรุดโทรมแล้วเป็นศิลาแลงมีคนโตมีข้างนะเสร็จไม่เสร็จมันไม่เหมือนเขาพระโลไม่เหมือนเขาพระวิหาร
ครับคุณตาครับ
เราไปถึงตรง
เดี๋ยวรายละเอียดข้างในจะมีพระปรางกี่หลังยังไงเดี๋ยวคุณ
เรื่องพระปารา
รบกวนคุณตาเอ่อแนะนำได้ไหมครับ
ห้าหลัง ครับ
ครับเดี๋ยวก็ตามตามคุณตามาเลยครับ
โอ้โหมันไปด้านนี้นะคล้ายกับ ตู้รถไฟเนาะมันถนนก็มีทางเออนะครับ
เหมือนโบกี้รถไฟ
ปราสาทนี่มันจะยาวแปดสิบเมตรนะตอนนี้ก็ห่างจากนี้ไปมันจะเป็นทางนะ
ครับคุณตาครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอถามการันตีจากคุณตาประมาณอายุประมาณเท่าไหร่
ตรงไหนครับ
มาตรงนี้
ตรงนี้
ก็ศิลปะของเนาะ
ศิลปะของก็ประมาณว่าพันกว่าปีนะ
อายุอายุ พันกว่าปี
เออ
สมัยพระ
พระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่ง
เจ้าชัยวรมันที่หนึ่ง
จนกระทั่งอ่า พระเจ้าชัยวรมันองค์ที่เจ็ด
ก็พุทธศักราช
ครับ
พันประมาณพันกว่านิดๆอะไรประมาณนั้นแหละ
แล้วก็ตั้งแต่ศตวรรษที่สิบห้าสิบหก
ครับอ๋อประมาณพันปีครับ
ตรงนี้นะฮะ หากว่านะเป็นการสร้างปราสาทตรงนี้นะก็
อ๋อเขาเขา บันทึกไว้ใช่ไหมเป็นภาษาขอมใช่ไหม
บันทึกไว้ตรงนี้ครับนะ
อันนี้คือภาษาขอมนะ
ครับภาษาของนะ
อืม
ใครก็นะไม่มีความที่จะ
เขามีคนมาแปลไหมคุณตา
ไอ้อะไร ก็ก็คงจะเป็นสมเด็จพระนิธิถาพระเทพรัตนสุดาก็คงจะก็ก็ก็คงจะ
เขามาแปลป่ะ เขามาแปลป่ะ อ๋อ
ได้นะ
อืม
ก็ผมคงจะอ่านได้
จบ
ตรงนี้นะครับ ตรงนี้
อันนี้คือทางเข้านะครับยังไม่ถึงองค์ปราสาทใช่ไหมคุณตา
ทางเข้า ตรงนั้นมันขึ้นปราสาทเลยนะ ตรงนี้นะพูดถึงว่านะสมัยตั้งแต่เจ้าชัยเอ
ชัยวรมันที่หนึ่ง
เออเป็นเสียนนท์นะการสร้างปราสาทมนุษย์เรานะ ก็ต้องระมัดระวังในการขึ้นการลงนะไม่ไม่ให้เป็นการประมาทนะไม่ใช่ว่าก้าวไปก็เวลาจะขึ้นแล้วก็ดูเด่นดูเท้าดูตีนเราเองนะ
ครับ ครับ อ๋อเขาเขาเลยทำขั้นให้ใช่ไหม
ขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ระมัด ครับนะ
เขาทำขั้นให้เพื่อเพื่อสะดวกในการ
เออ นี่ครับไม่ต้อง
เดินขึ้นเดินลงเนาะ
ไม่ต้องทะเยอทะยานนะ
ท่านผู้ชมครับผมก็ยังอยู่กับคุณตาเสงครับคุณตาเสงมาให้ความรู้เก็บเกี่ยวกับองค์ปราสาทใน วัดสระกำแพงแห่งนี้ คุณตาครับ
ครับผม
ตรงนี้คือ
ก็
ที่ไหนครับ
ที่ ตัวนี้ก็เป็นปราสาทองค์ประธานนะ
องค์ประธานนะองค์ใหญ่เนาะ
องค์ประธานองค์ใหญ่นะเพราะว่ามันจะมีสามปรางอุ้มนะ
โอ้สามปรางขนาบข้างคือองค์อุ้มใช่ไหม
เออ องค์อุ้มครับนะครับจะมีลวดลายแต่ข่าวว่าข้างบนตอนนี้ก็ไม่รู้จะเป็นไอ้ ไอ้ อะไร
เหมือนเหมือนเออ ละลายบรรทมศิลป์อะไรประมาณนั้นใช่ป่ะ
นะครับก็ใช่ครับนะ
เออแล้วคุณตาครับเราก็ จุดประสงค์วัตถุประสงค์เขาสร้าง
ก็ตัวนี้
ปราสาทขึ้นเพื่ออะไร
ผมก็ไม่ทราบนะครับ
พอพอเดาๆได้ไหม สมัยแต่ก่อนเขาสร้างขึ้นเพื่ออะไร
ก็จะเป็นโรงพยาบาล ก็ไม่ใช่นะ
เป็นดูโล่งเลยครับยังไม่มี
ครับ หากว่านะเมื่อพระอาทิตย์ทรงกรดก็จะพร้อมกันเขาพนมรุ้งนครวนครธมนะ
พระอาทิตย์ทรงกฎก็คือพระอาทิตย์ตั้งแนวดิ่งแนวฉากเลยใช่ไหมเขาเรียกทรงกฎ
ตรงแนวดิ่งแนวสากเดียวกันเลย
อ่ะแสดงว่าก็เหมือน
ก็เหมือน
เขาพระพนมรุ้งก็คือประตูตรงนี้ก็จะตรงเลยใช่ไหมตรงกับแสงอาทิตย์
เขาพนมรุ้ง กับ ก็นั่นนะตรงกับพระ
อ๋อ
ทั้งสามประตูนะมันจะดิ่งไปทางโน้นเลยนะมันจะตรงกันตรงกันเลย
อืม แสงอาทิตย์ส่องตรงเลย อืมแล้วแล้วคุณตาครับเดี๋ยวผมสงสัยอยู่ ว่าเวลาน้ำท่วมหรืออะไรเนี่ยการระบบระบายน้ำเขาเป็นยังไงผมผมเหมือนว่ามันเป็นแอ่งเหมือนเหมือนสระน้ำอะ
ตรงนี้ไม่
เวลา หมายถึงบริเวณรอบๆเนี่ยถ้าฝนตก
รอบๆเขาก็
น้ำเยอะๆท่วมไหม
เขาก็วางท่อระบายออกไปแล้วข้างทางรถไฟไม่ไม่ต้อง
อ๋อ อ๋อคือมาวางตอนหลังใช่ไหมเมื่อก่อนไม่มีนะ
ครับวางเขามาวางที่หลังแต่ก่อนไม่มี
อ๋ออันนี้ก็คงเป็นกรมศิลปากรเขาดูแลเนาะ
ครับกรมศิลปากร กรมศิลปากรนี่จะมาเมื่อระยะนะ สมเด็จพระนิธิถา
ผมพระเทพพวกนี้
ราช เทพสุดาดาราที่เสด็จมา
ครับ จะแสดงว่าพระองค์ท่านเสด็จมาเรื่อยๆครับ
ครับเสด็จเสด็จมาเป็นเป็นครั้งที่สามเนี่ยนะนะปีสองพันสี่ร้อยห้าอันนี้สี่ร้อยเท่าไหร่เนาะ
อ๋อครั้งที่สาม อืม
ก็ไม่นานปีสามสิบเอ็ดนี่
โอ้ ท่านผู้ชมครับนี่อายุพันกว่าปีนะครับอะขอมนะ
ครับ เรา เป็นภาษาของ
อื โอ้ยคุณตามีหกหกหลังเนาะแต่นี้หลังนี้คือหลังหลังเอกหลังหลังใหญ่เนาะ
ครับ หลังหลังพระประธานหลังพระประธาน
หลังประธานเลยตรงนั้นก็คือหลังประคองเขาเรียกคุณตาเรียกว่าอะไรนะ
ฮะ
หลังข้างๆเรียกคุณตาเรียกว่าอะไร
ก็ เป็นปรางอุ้มเป็นปรางอะไรนะมันจะอุ้มปราสาทเป็นตัวตัวนี้เป็นพระปรางพระประธาน
ปรางอุ้มเนาะปรางอุ้มปราง อืมครับ ครับเดี๋ยวไปดูข้างนอกแล้วคุณตาเนาะคุณตาลงค่อยๆลงเด้อคุณตา
ครับก็ไม่เป็นไร
ผมโอ้แต่คุณตาผมไม่ได้ห่วงตัวเองเลยผมก็
โอ้
ผมก็ไม่ได้
เมื่อเขามาตรงตรงนี้นะ
อืมมาทางนี้ก็ได้เนาะ
นะเราจะเก็บภาพนะมีลวดมีรางตรงนี้ ลักษณะนี้
ครับผม
ก็ข้างบนจะมีทับหน้าทับหลังแล้วก็มี
อ๋อตรงนี้เขาเรียกทับนี่นะเหมือนนารายณ์บรรทมสินธุ์อะไรประมาณนั้นเนาะ
เป็นศีลนะแล้วก็มีด้านหน้าก็จะมีช้างเอราวัณแล้วก็มี
เอราวัณก็คือช้างเนาะ
ช้างนะครับแล้วก็ อู้ก็
คุณตาครับ เขาการบริบรบรณะบูรณะสิ
บุตร
บูรณะของกรมศิลปากรเนี่ย
ครับผม
เขาบูรณะไปเยอะไหม
ก็
สมมติว่าตรงนี้เอาสมมติว่าคุณตาสมมติว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
หากว่าเป็นสีส้มนะเป็นสีเป็นสีส้มเนี่ยเขาจะใหม่
อ๋อเขาบูรณะตรงที่
สีส้มของเก่าสีขาวก็เป็นของใหม่นะ
อิฐสีขาวสีแดงๆยังใสอยู่นี่คือคือการบูรณะใหม่
นี่ อ่ะ ใช่นะ บูรณะใหม่
อ๋ออันนี้ก็คือใช่เนาะใหม่เนาะ
ครับก็ใช่
อืม
ตัวนี้กับของเก่านะสีส้ม
ช่างก็คงกรมศิลปากรเขาจัดหาช่างมาเองใช่ไหม
ครับก็จริงนั่นแหละ
อืม
หลังจากพระสมเด็จพระเทพเสด็จไปแล้วก็ กรมศิลปากรก็กลับมาบูรณะ
ครับ คุณตานี่องค์อุ้มเนาะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
นี่องค์อุ้มก็คือตรงท่านตรงกลางก็คือไว้อ่าสักการะ
ก็ ครับพระพุทธศาสนา
ศิวลิงศิวลึง
เป็นเรื่องเนี่ย
เหมือนกันเนาะมีพระปรางอยู่ห้าองค์หกองค์
มันก็ไม่ไม่รู้ว่าท่านจะมาก็ต้องผมจะได้เตรียม
นะ อืม
หนังสือให้เพราะว่า อยู่ที่บ้านไม่ได้
เขาไม่ได้เรียกองค์สิเรียกหลังเนาะคุณตาเนาะ พระปราง อืมขอบคุณคุณตา
ตรงนี้จะมีนารายณ์บรรทมสิน
อ๋อตรงนี้ เราเรามันคมสินเนาะ ตาระวังนะครับ ผมก็ อาจจะไม่แข็งแรงเท่าคุณตาด้วยซ้ำคุณตาขึ้นลงประจำอะเนาะ
ผมผมก็
ตรงนั้นองค์อุ้มสององค์แล้วองค์อุ้มเนาะ
จะเป็นที่เก็บคัมภีร์หรืออะไรแล้วแต่
หลังสององค์คือหลังอุ้ม
ครับ
ตรงนี้ก็คืออาจจะเป็น
ที่เก็บคัมภีร์หรืออะไรก็แล้วแต่
ครับครับ
มันลักษณะ
อันนี้ก็คือความแน่นอนแท้จริงก็ไม่รู้ไม่รู้มันผ่านมาเป็นพันปีอะเนาะ
ครับก็คือ เออ
อืม
ก็ตรงนี้นะเป็นนารายณ์บรรทมสินตรงนี้
อืม โอ้
นี่จะเก็บภาพนะครับตรงนี้ได้
ครับ
แต่ก่อนก็คงจะมียอดมีอะไรเนาะ
คุณตา คุณตาอาจจะเป็นห้องสมุดหรือห้อง
เออนั่นน่ะที่ที่ที่เก็บคัมภีร์น่ะเป็นที่เนี่ยเราบอกว่า
ห้องห้องอะไรเนาะ ที่เก็บห้องเก็บของ
เออ ก็บอกว่า
ศิลปะของโบราณนะครับประมาณพันกว่าปี โอ้โห เป็นบุญตาของเฮียเบี้ยวจริงๆที่ได้มาสัมผัสตรงนี้
ตัวนี้ก็เป็นศิลาทรายเนาะ แต่ข้างบน
โอ้ คุณตาครับแค่นี้ผมว่าน่าจะอยู่คู่กับปราสาทมาเลยใช่ไหม
ก็
ใช่ไหมตรงนี้ตรงนี้
เนี่ยตั้งแต่สร้างขึ้นมานะ
ไม่เฉพาะ
แต่
เฉพาะชิ้นเนี้ยชิ้นนี้ชิ้นนี้น่าจะอยู่คู่
ใช่
แต่ตรงนี้ก็คือ
อันนี้ก็สร้างเขาก็สร้างสร้างขึ้นมาเพราะว่าจะรู้ว่าพวกนี้เขาต้องเอาอันนี้มาประกอบประกอบ
บูรณะใหม่เนาะ อ่ายึดให้มันแข็งแรงนะ
นะ พวก เออดินดินเผานี่เขาก็จะ
ครับคุณตาครับ
ปั้นอยู่ตรงนี้เนี่ยเผา
อืม โอ้คุณตา ผม ขาผมก็ไม่ค่อยดีคุณตา ผมจับคุณตาผมไม่ใช่ประคองคุณตานะประคองตัวเองนะ อ่าเอาโดยรวมๆแล้วก็คือ
ก็ ลักษณะนี้แล้วก็
เป็น
คล้ายๆกันนะสองกลางแล้วก็ด้านหลังมี อีกนะ ตรงนี้มันก็จะคล้ายกันแต่ไม่ต้องจะมีประตูพอกรมศิลปากรมา
อืม
มันสำรวจลงมาเขาก็เก็บไปไว้ที่หลังโรงเรียน
อืม เป็นศิลปะของโบราณเมื่อพันกว่าปีนะ
ครับผม
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมเฮียบิวได้มาตรงนี้ได้รับความรู้จากคุณตาเสงครับนะคุณตาครับเชิญทางนี้หน่อย โอ้ยยังไงก็สุดท้ายก็ต้องขอบคุณคุณตาเสงมากๆที่ให้ความรู้
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ทางรายการวิถีชาวบ้านของเราโอ้ยขอบคุณคุณตามากๆคุณตาจะเจอคุณตาที่นี่ทุกวันเลยใช่ไหม
เดี๋ยว ครับก็อยู่ตรงนี้ครับเพราะว่ามา
อ๋อเป็นมัคคทายก
เนี่ย
อืม อ่างั้นวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วล่ะเนาะ
ครับ
พวกเราแฟนเพจท่านผู้ชมทุกท่าน ผมเฮียเบี้ยวและวิถีชาวบ้านพร้อมน้าดิดแล้วก็คุณตาเสงก็ต้องกราบลาท่านผู้ชมแล้วล่ะ
ครับ
นะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครั บ
ครับโชคดีครับ